เรื่องเล่าเรารักประวัติศาสตร์
วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ถือกันว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 7 ครับ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ถนนเฟื่องนคร เขตพระนครกรุงเทพมหานครครับ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อปีพุทธศักราช 2412 ซึ่งที่ตั้งของวัดนี้แต่เดิมเป็นที่ดินของกรมหลวงบดินทร์ไพศาลโสภณ หรือพระองค์เจ้าสิงหรา รวมทั้งเป็นที่ดินของข้าราชการและราษฎรบางส่วน ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อเพื่อดำเนินการ สร้างพระอารามหลวงแห่งนี้ขึ้นครับ โดยมีผู้อำนวยการก่อสร้างก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประดิษฐวรการ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพศาสตร์สุภกิจ และเจ้าพระยาธรรมาธิกรณาธิบดี หรือหม่อมราชวงศ์ปุ้มมาลากุล มีลักษณะสถาปัตยกรรมผสมผสานระหว่าง สถาปัตยกรรมไทยและสถาปัตยกรรมตะวันตกครับ นามแห่งวัดที่ได้รับพระราชทานคือวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม มีความหมายก็คือ วัดราชบพิธหมายถึงวัดที่ พระเจ้าแผ่นดินทรงสร้าง มหาสีมาราม หรือสถิตมหาสีมารามหมายถึงว่ามีมหาสีมาสีมาใหญ่ ตั้งอยู่ในที่แห่งนี้ โดยตั้งอยู่บริเวณโดยรอบอาณาเขตของวัด ซึ่งแตกต่างจากวัดทั่วๆไปที่สีมานั้นจะอยู่ล้อมรอบพระอุโบสถ มีพระพุทธรูปประจำพระอุโบสถคือพระพุทธอังคีรส วัดนี้สังกัดธรรมยุติกนิกาย เป็นพระอารามหลวงสุดท้าย ที่สร้างขึ้นตามโบราณราชประเพณีในการสร้างวัดประจำรัชกาลครับ มีบุคคลสำคัญเช่น พระสันตะปาปา สองพระองค์เคยเสด็จ พระองค์ที่หนึ่งก็คือพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่2เสด็จเมื่อปีพุทธศักราช 2527 และพระสันตะปาปาฟรานซิส เสด็จเมื่อปีพุทธศักราช 2562 นอกจากนี้วัดแห่งนี้ยังเป็นที่ตั้งของสุสานหลวง ซึ่งตั้งอยู่นอกเขตสีมาติดกับถนนอัสดางริมคลองคูเมืองเดิม สุสานหลวงนั้นเป็นที่บรรจุพระอัฐิและพระสรีรังคาร ของ พระบรมราชเทวี พระราชเทวี เจ้าจอมมารดา พระราชโอรส และพระราชธิดา ในรัชกาลที่ 5 ครับ เช่นมีเจดีย์สีทอง 4 องค์ เรียงตามลำดับจากเหนือไปใต้ มีนามที่สอดคล้องกัน คือ 1. สุนันทานุสาวรีย์ 2. รังสีวัฒนา 3. เสาวภาประดิษฐาน และ 4. สุขุมารนฤมิตรครับ วัดนี้ มีเจ้าอาวาส โดยลำดับมาแล้ว 6 รูป 6 พระองค์ ใน 6 พระองค์นั้นมี 3 พระองค์ที่เป็น สมเด็จพระสังฆราชครับ คือลำดับที่ 2 สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ ลำดับที่ 4 สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ และลำดับที่ 6 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน อัมพร อัมพโร นี่คือวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามที่เป็นวัดประจำรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 7 ครับ